สัพเพ กาเม จะ รูเป กิริสิเขขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะ คาหะเน เคหะ อาระมะวัตถุมหิ เขเต ภุมมา พระนครก็มีในวันนี้ ยามนี้แต่เล่าเป๋นวันองค์พระสะหลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้นั่งแต้นแก้วทรัตพัญญาสัพพัญญู ได้เป๋นครูต๋นศักดิ์สวาท นั่งเหนือแต้นแก้วอาสน์ราชา จึงได้ผาบแป๊กับพญามาร เป๋นวันสมเด็จพระนเรศวรเจ้าได้เลิกออกเสิก จึงได้ผาบแป๊ข้าเสิกสตะทะโร เป๋นวันองค์พญาเจ้าพระนครเจียงใหม่ได้เสวยแต้นคำเหลืองแต้นปอ เป๋นวันเจ้าพญาหน่อตังสามได้มาฮิร่างสร้างแป๋ง จุผู้จุคน จุต๋นจุองค์ จุหอจุเฮือน ตี้จะได้ตี้ได้สละยังทรัพย์จตุปัจจัยไทยวัตถุตานัง เกาะกุมลุมลาม ปากั๋นมาฮิหลังสร้างแป๋ง สะยังหอใจ๋หลังใหม่ ทลาบต่อเต้าได้ตกแต่งดาตำเครื่องกิริยาปู๋จา ผาทนียะ โพธนียะ สัพพะผลิกัมมะปู๋จาหลายหลาก ขอต้านเจ้าตังหลายจุ่งได้เล็งแลหัน หื้อยังจิตใจ๋เลื่อมใสอันดีอันงามอันนี้แล้ว ขอต้านเจ้าตังหลายจุ่งมาอนุโมทนาแล้วลวดไปเฝ้ารักษาพิทักษ์ปกห่มเกล้า เกศาตังลูกหลานเหลนเต้าตังหลาย ตาสีตาสาเข้าของเครื่องเลี้ยงงัวควาย ต้านเจ้าตังหลาย ลูกบ้านหลานจองจุต๋นจุองค์ หื้อเปิกปะละหายเสียจากสัพพะภยะกังวล อันเกิดจากดินฮ้าย น้ำฮ้าย ฟ้าฮ้าย ลมฮ้าย ตั้งนี้เป๋นต้นไปแล้ว ขอหื้อต้านเจ้าจุ่งนำเอามาเสียจากฝนฟ้า หื้อได้ตกต้องต๋ามฤดูกาล หว่านข้าวออกกา หื้อได้สมดังกำมักกำผาถนา เลี้ยงงัวก็เลี้ยงควาย เลี้ยงไก่ หื้อได้เต๋มยุ้งเต๋มทาง ปลูกข้าว อันว่าจะได้กระทำอุตสาหกรรมตังหลายอันใด ฮิมาก๊าขายอันนึ่งประก๋านสันใดดังอั้นก็ดี ขอเดชะฤทธีต้านเจ้าตังหลาย ต้าวจุโลกบาลเจ้าตังสี่ จุ่งได้มาปกปักรักษาเสียจากลูกเต้าเล่าหลานจุหอจุเฮือน ทุกต๋นทุกองค์ทุกผู้ทุกคน วันนี้ยามนี้จะได้ประกอบพิธีอาราธนาอัญเจิญ เจ้าป้อต้านเจ้าตังหลาย อันเป๋นเจ้าอารักษ์ป้อบ้านแม่จะเยืองสถานตี้แห่งนี้ ขึ้นสถิต ณ หอใจ๋หลังใหม่ หื้อได้เป๋นสิริมหาจยมงคล จุ่งได้มาเอาก๋ำเนิดเมืองฟ้าเมืองบน เมืองคนเมืองมนุษย์ เตวบุตรเตวดา ต้านเจ้าตังหลาย ขงเขตนานามีเตวดา ต้านเจ้าตังหลาย ต๋นจ๋ำบุญจ๋ำบาป ต๋นจ๋ำน้ำหยาดและหมายตาน ตังต๋นอยู่ต๋ามปราสาทคำวิมานเฮือนธรรม ต๋นอยู่ต๋ามน้ำวังวน ตังต๋นอยู่ไปบนหนอากาศ ไปไตรราชแม่พระธรณี ต๋นฮักษาดงเลตุคอก ต๋นฮักษาไปนอกจักรวาล ตังต๋นฮักษาดินดานดานา ตังต๋นฮักษายังจั๊นฟ้าและอากาศก๋างหาว ต๋นฮักษาเดือนดาวใหญ่น้อย เมื่อได้ยินกำจ๋าผู้ถ้อยแห่งข้าพระพุทธเจ้า จุ่งถ้อยปันมา ณ สถานตี้แห่งนี้ จุ่งได้มาน้อมนิ้วเนตรอนุโมทนา ข้าพเจ้าขอกราบสักการะอันอาราธนาอัญเจิญ ดวงทิพวิญญาณแห่งเจ้าป้อต๊าวแปดเหลี่ยม เจ้าป้อต่อมคำปวน เจ้าป้อสินสมุทร ตังเจ้าเสนาอารักษ์ ต้านเจ้าตังหลาย ลักจ๊างลักม้า ตังเจ้าเสือวัดเสือวา ตึงตั๋วนอกตั๋วใน ตั๋วใดตั๋วนึ่ง จุ่งได้มาผสุมจุมนุมกั๋น ตังเตวบุตรเตวดาอันแขวนไว้เป๋นเจ้าบ้าน แม่ฮักษายังบ้านแม่ตะเยือง ตี้สถิตอยู่ยังวันตกวันออกขอบเหนือหนใต้ ยังขอบเขตปริมณฑลพิธีทลาบต่อเต้า พระภูมิเจ้าตี้ พระแม่ธรณีเจ้าตี้เจ้าตาง เตวาอารักษ์อันสถิตอยู่ยังรุกขเตวา พฤกษเตวา สรสะ พญาอินทร์ พญาพรหม พญายมราช ขอต้านเจ้าตังหลาย จุ่งได้มาอวกฟักฮักษายังธุรกิจหน้าตี้ก๋านงานพิธีก๋านงานมงคลวันนี้ยามนี้ หื้อได้บังเกิดความสามัคคีจุมนุมกั๋น หื้อจุ่มเนื้อเย็นใจ๋ หมดตุ๊กข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย ล้นว่าอายุจ๋นจะต๋าปี๋วันเดือนขาดแห่งข้าพเจ้าตังหลาย เกิดจากเคราะห์ร้ายภัยนานา ขออย่าได้มาต้องมาปาน โรคร้ายภัยฮ้ายอันตรายตังหลาย โรคหาใหญ่หาหลวง ขอบารมีป้อเจ้าจุ่งได้ห้ามหับ ระงับกับคายหายไปเสียยังด้วย อศูนย์ อีศูนย์ โอศูนย์ โอมยังศูนย์ศูนย์ นิพพานัง ปะระมัง สุขัง จุ่งอาราธนาอัญเจิญบารมีธรรมแห่งองค์พระเจ้าศักดิ์สิทธิ์ เป๋นพระพุทธปางแสนญาติ พระนอนขอนม่วง ศักดิ์สิทธิ์อันอาฮักษายังอุตรหนเหนือแห่งเวียงเจียงใหม่ ตังเจ้าป้อหลักเมือง ตังเจ้าปู่ชัยเมือง เจ้าป้ออารักษ์ก๋างเมืองเจียงใหม่ เจ้าปู่พญาใจข้อมือเหล็กข้อแขนเหล็ก ตังเจ้าป้อหลักเมืองและเสนาอาฮักษ์ ต้านเจ้าตึงไปนอกไปใน จั๊นใดจั๊นนึ่ง จั๊นนอกหมายเถิงสิงห์สองตั๋ว จั๊นในหมายมีพญาจ๊างเผือกสองเจื้อก พญาผาบจักรวาล พญาผาบเมืองมารเมืองยักษ์ ตังกุมภัณฑรักษ์เตปาอันฮักษาอยู่ยังเสาอินทขิลหลักเมืองเจียงใหม่ บัดเดี่ยวเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าขออาราธนา อัญเจิญดวงทิพยวิญญาณต้านเจ้าตังหลาย จุ่งได้มาสู่สมาคม จุ่งได้มาปกห่มเกล้าเกศา สถานบ้านจองของตี้ สถานตี้แห่งนี้ ตราบต่อเต้าลูกบ้านลูกจอง บ้านแม่ตะเยืองตี้นี้ หื้อได้ร่มเย็นเป๋นสุข หื้อกึ๊ดก๊าได้ก๊า หื้อกึ๊ดขายได้ขาย หื้อตุ๊กข์โศกโรคภัย ป้ายก๊านออกจากบ้านแดนเมือง ณ สถานตี้แห่งนี้ อย่าได้มาตุ้มมาฮอมมาใก้มากาย หื้อได้มีอายุวรรณะสุขะพละธนสารปฏิภาณสมบัติ เมื่ออยู่เมื่อไปอยู่หื้อมีชัย ไปหื้อมีโจคมีลาภ เดินทางจุ่งได้หื้อบังเกิดความสวัสดิภาพ ก้านกุ่งรุ่งเรือง แม้นจะได้กระทำพิธีก๋านงานมงคลอันใดๆ ตั้งนี้เป๋นต้นไปปะหน้า ขอจุ่งพบผ่านแต่ความสิอันเป๋นมงคลสิริสุภพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลสมบูรณ์พูนทวี จุ่งได้มามีมาบังเกิด ณ เขตพระธรณีสารบัดนี้ ข้าพเจ้าตังหลายจะกบเป้าเตวดาว่า ปุริมทิสังราชา ธตรัฏโฐ ตปสาสติ กัมทัพพานัง อธิปติมหาราชา ยสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ บะหะโว อินทะนามามหาภรา อิทธิมันโต ทุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโส โมทะมานา อัตถังโต ทักขิณัญจะ ทิสังราชา วิรุฬโห ตปสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติมหาราชา ยสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ บะหะโว อินทะนามามหาภรา อิทธิมันโต ทุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโส โมทะมานา อัตถังโต ปัจฉิมัญจะ ทิสังราชา วิรูปักโข ตปสาสติ นาคานัง อธิปติมหาราชา ยสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ บะหะโว อินทะนามามหาภรา อิทธิมันโต ทุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโส โมทะมานา อัตถังโต อุตตรัญจะ ทิสังราชา ตปสาสติ กุเวโร ตปสาสติ ยักขานัง อธิปติมหาราชา ยสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ บะหะโว อินทะนามามหาภรา อิทธิมันโต ทุติมันโต วัณณะวันโต ยสัสสิโส โมทะมานา อัตถังโต ปุริมทิสัง ธตรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตรัง ทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สะมันตา จตุโร ทิสา ทะระทะรันทะระมานา อัตถังโต โอมนะโมนมัสการ ข้าพเจ้าจักไหว้คุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้าตังห้าพระองค์ ในจงกรมและพระวิหารอันบังควร พระอินทร์สวรรค์ผู้เป๋นเจ้า พระนเรศนารายณ์ก็จุ่งได้เสด็จลงมาหื้อผู้ตั้งองค์การธรณีสารตัดสินยังอุบาทว์และจังไรตังโกศและฟ้าตังเบญจาและเจ้านางและกษัตริย์ตีตรงตะลงตะโกศพนมเมรุ พระครูผู้ตนนึ่งจื้อว่าอนุรุทธเถร ให้ไว้แก่กู อมตนจักต่อตน อมปายจะต่อปาย เก๊าจะฝากเอาไว้กับพระปาย ปายจะฝากเอาไว้กับพระแม่นางธรณี สีโลเม พุทธเทวัญจะ นราพรหมเทวตา ติกัปเป สุราปะเท วิษณุกันเจวะ ประสิทธิเม โอมพุทธบัง ธัมมบัง สังฆบัง ยังแวดล้อมตี๋นฟ้าแม่พระธรณี พุทธังปก ธัมมังปิด สังฆังมิด ยะสูญโต้ษร้ายหายไป นะละลอยมุละลาย พุทธจงงงทาจังงัง ยะบังใจ๋สูญโต้ษร้ายหายไป นะปิดหูโมปิดต๋า นะปัญโญโมปัญญาจงได้มาบังเกิด นะปิดเก๊าโมข้อมืด พุทธซ่อนตั๋วข้าพเจ้าไว้ ทาซ่อนหัวข้าพเจ้าไว้ ยะซ่อนผู้คนพลเมืองตังหลายไว้ โรคฮ้ายภัยพานอย่าได้มาถูกมาตอง หัวลั่นก้องเหมือนเสียงปืน กลับคืนไปสู่นอกขอบเขตจักรวาลอนันตา โอมพุทโธพุทธัสสะ ธัมโมธัมมัสสะ สังโฆสังฆัสสะ สยะกิทัง โหโลโหโล สวาหายะ อุงเตวิราภัม อิสิตัมปะยัมตุง เสียขิปะเมวะสมิสตุ ตวะหะ อุงเตวิราภัม อิสิตัมปะยัมตุง เสียขิปะเมวะสมิสตุ ตวะหะ อุงเตวิราภัม อิสิตัมปะยัมตุง เสียขิปะเมวะสมิสตุ ตวะหะ อุปิติกาตยังสัมปุณณัง สัพพะสิทธิโสภาวัง สีวิเกนิทิตวามันตาเรตุง อุงสุรสตีเอวีมะมะ อุงสุรสตีเอวีมะมะ อังมหาวิจาเอหิ เอสนะคันตเตจานิคันตวิญญาณคันตวิสุตังจันติสันตังตาติติเตโตสุภะสุภะตัง อุงต อุงสัมปูติปามาโดยามะเอเลกุงสัมปูติยา พยารกะเรเรปะมันตา อุงพยารกะมะเอเลกุงยะสา อุงกากาธิกากามรกะอุงสวาหะ อุงกากาธิกากามรกะอุงสวาหะ อุงกากาธิกามรกะอุงสวาหะ วิรูปักเขวิสวาหะ เมตตัญจะสัพพะโลกัสมิง มนัสสัมภาวะเย อปริมาณัง อุทธัง อโธจะ ติริยัญจะ สัพพะทา เวรา สัพพะตัง อิจจรัง นิสินโนวา สยาโนวา ยาวะตัสสะ วิคะตะมินโท เอตัง สติง อธิฏฐายะ พรหมะเมตัง วิหารัง อิธะมะหุ ทิฏฐิญจะ อนุปคัมมะ สีละวา ทัสสะเนนะ สัมปันโน กาเมสุ วิเนยยะ เขทัง นะหิ จตุ คัพภะสยัง ปุนะเรติติ กรณียะเมตตัง สุตัง อัปปะมะโน พุทโธ อัปปะมะโน ธัมโม อัปปะมะโน สังโฆ ปะมาณวันตานิ สิริสัพพะนิ อิหิ วิเจกา สัตตปะที อุณณะภูสะระภู มูสิกา กะตะเม รักขา กะตะเม ปะริตตา ปะฏิกะมันตุ ภูตานิ โสหัง นะโม ภะคะวะโต นะโม สัตตานัง สัมมาสัมพุทธานัง สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิสุโข สิทธิการิ ตถาคโต สิทธิเตโจ จโย นิจจัง สิทธิลาโภ นิรันตรัง สัพพะธัมมัง ปะสิทธิเต ปะสิทธิเม